เป็นคนตั้งใจเรียนแล้วก็มักจะชวนเอิร์ธเนี่ยติวหนังสือทำให้การเรียนของเอิร์ธเนี่ยดีขึ้นด้วย ก็เรียกว่ารักกันก็พาไปทางที่ดีนะ
ค่ะ
ดูเป็นตัวอย่างกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนเรื่องผลงานนอกจากภาพยนตร์เรื่องตีสามคืนสามทีดีแล้วน้องเอิร์ธบอกว่ากำลังจะมีละครเรื่องรักสุดฤทธิ์ค่ะ ทางช่อง3เร็วๆนี้ได้ติดตามชมกันแน่นอนจ้ะอ่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่นะคะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ไทยเฮลตี้เปิดตัวแรง ทางรอดขายตรงไทย สันติเดินหน้าล้างบาง เชือดจิรชัยพ้นสคบ ปิดยูเนียนอินเตอร์ สังเวยกระบี่คปภ.ปปง.เดินหน้าเช็คบิลยึดทรัพย์สุภชัย อาวิยองสลัดคราบเปลี่ยนชื่อใหม่ เข็นยูนิลิเวอร์เน็ตเวิร์กลุยเครือข่ายโลก ไทยเฮลท์ประกาศสักดาเครือข่ายลูกผสม ดึง7พรีเซนเตอร์คนดังกระหึ่มทั่วฟ้าเมืองไทย เกาหลีบะหมี่เย็น เปิดศึกบุกตลาดไทย กางแผนเตรียมขยายสาขารูปแบบแฟรนไชส์ ซัมซุงพลิกเกมหักเหลี่ยม Apple เปิดซิง Galaxy Note 3 ถล่ม iPhone 5s พัดพลัดเสริมทัพรับคอลลาเจนบูม เร่งผุดเซรั่มบำรุงหน้าเกาะเทรนสุขภาพ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347 มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ ในเบรกนี้ค่ะ เราก็มีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
The Butler เกียรติยศพ่อบ้านบรรลือโลกนี่เองค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์แนว Epic Drama นั่นเองจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็เรียกได้ว่าได้ผู้กำกับลีแดเนียลส์เนี่ยผู้กำกับมากฝีมือเนี่ยมากำกับเรื่องนี้ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสร้างเรื่องนี้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามภาพยนตร์เรื่อง
อืม
The Butler ค่ะ ก็จะเข้าฉายวันที่ 10 ตุลาคมก็คือเข้าฉายตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่แล้วค่ะ
เมื่อวานนี้
ก็หาติดตามกันได้ทุกโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนค่ะ งานนี้ค่ะก็มีหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมเนี่ยมาร่วมงานด้วยก็เลยต้องขออัปเดตเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นไปเที่ยวกับสาวโอซาแวงมาเนี่ยดูเหมือนจะสนิทกันมากๆเลย
อืม ค่ะ
มีความเรียกได้ว่าจะมีโอกาสเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ แล้วก็รวมไปถึงหนุ่มคนสนิทเนี่ยของสาวโอซาแวงเนี่ยเห็นภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเข้าใจผิดบ้างหรือเปล่าคะแล้วก็รวมไปถึงก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าความสัมพันธ์กับสาวโดนัทตอนนี้ที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยดีกว่าตอนเป็นแฟนแสดงว่าจะไม่มีโอกาสได้
อืม
return แล้วใช่ไหมแล้วก็กลัวไหมคะที่สาวๆหลายๆคนเนี่ยจะไม่กล้าเข้าหาหนุ่มอนันดา
อือฮึ
เพราะว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงไปฟังเขาตอบค่ะ
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าใช่บางทีเรากับโอซา จะดูเป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่าก็สนิทสนิทกันจริงอะฮะ
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
โอ้ยากมันแบบสนิทกันคนละแบบว่ะอย่างนั้น
เหมือนเราตอบเหมือนปิดความสัมพันธ์ไปเลยเนาะปิดโอกาสไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าคือปกติเราจะคุยถึงเรื่องคนอื่นด้วยซ้ำไปเหมือนถ้าสมมติเขาเจอใครหรืออะไรเงี้ยเขาจะมาปรึกษากับผมอะไรเงี้ย
แล้ววันนั้นที่เราชวนเขาไปเที่ยวเราก็เหงาเหรอคะหรือว่ายังไง
เปล่าไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวต้องเหงาด้วยเหรอวะไปเที่ยวเฉยๆไม่ได้เหรอ
เออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วสำหรับตัวเราเองครับพี่โดนัทก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เหมือนแบบว่าไม่อยากทำให้เขาดูน่าสงสารมากกว่านี้แต่ดูใจลึกๆเขาน่าจะแบบ
น่าสงสารกว่านี้คือ
รู้สึก คือแบบไม่อยากให้คนอื่นมองเขาว่าน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย
มองว่าเขาน่าสงสารว่าเขาถูกทิ้งอะไรเงี้ยพี่
คืออันนี้ก็ตลกเหมือนกันเพราะว่าเรากับโดเนี่ย ก็ยังเจอกันเป็นปกติคุยกันเป็นปกติ ไปไปมาๆสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ดีกว่าตอนที
เป็นแฟนกันอยู่
่คบกันด้วยซ้ำไปเพราะตอนนี้เราเหมือนเราใจเย็นกับกันกว่าเดิมเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ เรารู้สึกว่า ตอนนี้ happy นะ
พอเราบอกว่าคุยกันแบบนี้กับโดนัทแล้วมันดีกว่าตอนที่เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากกลับไปเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะอนันดา
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันฮะคือผมก็อยู่กับปัจจุบันเฉยๆไม่ได้แบบคิดว่าแบบอนาคตมันจะต้อง จะถูกกำหนดด้วยตัวเราเองหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคู่อะฮะ ผมก็พูดมาตลอดว่าแบบผมก็ไม่เคยปฏิเสธว่าแบบ จะไม่มีทางพบกันอีกได้อะไรอย่างเงี้ยใครไปรู้แบบ อีก5 ปีข้างหน้า เดือนหน้าอะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดวางแผนลึกอะไรขนาดนั้นฮะ
พี่กลัวไหมคะว่าสาวๆที่จะเข้ามาจะขยาดเพราะว่าเรามีข่าวใครแล้วก็เหมือนทิ้งก็เลิกกับเขาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมขยาดเลยเหรอวะโอ้โห
กลัวว่ามันเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะคือจริงๆยอมรับว่าเป็นคนที่คบยาก
อืม
เป็นคนที่ มีความเป็นตัวเองสูงแล้วก็ ยิ่งอยู่ในช่วงเวลาที่ มีภาระในชีวิตเยอะเรื่องงานเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยของผมเองอะไรเงี้ยเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็ยอมรับว่า ถ้าจะขยาดก็คงมีเหตุผลอะไรเงี้ย
เขาก็ยอมรับแล้วนะคะ จริงๆแล้วกับสาวโอซาแวงเนี่ยสนิทกันจริงค่ะ แต่ว่าสนิทกันแบบเพื่อนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนความสัมพันธ์ที่จะพัฒนานั้นเขาบอกว่าปิดโอกาสการพัฒนาไปได้เลยค่ะ ส่วนหนุ่มข้างกายของโอซาแวงเนี่ยจะเข้าใจผิดไหมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยดูสนิทสนมกันมากๆเขาบอกเลยจริงๆแล้วเนี่ยโอซาแวงเนี่ยยังไม่มีใครค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เคยบ่นบอกว่าคบคนยาก เพราะว่าเดินทางบ่อยทำงานเยอะด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ที่บอกว่าเป็นเพื่อนกับโดนัทเนี่ยดีกว่าตอนเป็นแฟนแสดงว่าไม่มีโอกาสกลับไปคบกันแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันค่ะใครจะไปรู้อนาคตแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องขนาดนั้นด้วยส่วนสาวๆหลายคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าเข้าหาเพราะว่าหนุ่มอนันดาเนี่ยโลกส่วนตัวสูงเขาบอกว่ายอมรับว่าคบคนยากแล้วก็เป็นตัวเองสูงค่ะเพราะว่าภาระในชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะมาอีกหนึ่งค่ะสำหรับผู้กำกับคนเก่งของเราค่ะอย่างพี่พจน์อานนท์นะคะที่มาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะแน่นอนค่ะเจอตัวพี่พจน์ก็ต้องถามถึงกระแสนะคะของภาพยนตร์ค่ะม6/5นะคะปากหมาท้าผีซึ่งตอนนี้กำลังเข้าโรงฉายอยู่นะคะก็เลยต้องถามว่าในกระแสเนี่ยหนังเรื่องนี้คนมองว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยงเท่าที่ควรพี่พจน์เนี่ยรู้สึกไงบ้างคะแล้วก็ถามว่าเนี่ยพอใจกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังพี่พจน์กันแล้วก็ถ้ากระแสดีพี่พจน์ก่อนบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้ากระแสหนังเรื่องนี้ดีจะรำถวายแก้บนเนี่ยอันนี้พี่พจน์จะรำอยู่ไหมเดี๋ยวต้องไปฟังกันนะคะแล้วจะมีภาคต่อไหมทำไมพี่พจน์เนี่ยไม่ลองทำหนังซีเรียสดูบ้างนะคะแล้วก็พอใจกับรายได้ของหนังเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังพี่พจน์ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ๋อ มันเป็นหนังวัยรุ่นไง มันเป็นหนังวัยรุ่นได้แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าเป็นเด็ก พอใจแล้ว เพราะว่าเป็นเด็กใหม่หมดเลย ใช่ เป็นเด็กใหม่หมดเลย แล้วแบบว่าเป็นหนังวัยรุ่นไง วัยรุ่นก็ดูได้เฉพาะตอนกลางวัน พอตอนกลางคืนก็กลับบ้านนะ แต่ต่างจังหวัดทั่วประเทศก็โอเค เพิ่มลงเพิ่มรอบ กันเยอะมาก พอเข้าวันแรกก็เพิ่มลงเพิ่มรอบ เราก็รู้สึกว่าเกินความคาดหมาย เพราะเราที่เราตั้งไว้ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่า จะได้การต้อนรับดีอย่างนี้นะเราก็ทำไปแบบ ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เราก็ขอขอบคุณแฟนๆที่มาอุดหนุนกันนะ เป็นหนังวัยรุ่นถึงแม้จะเป็นนักแสดงใหม่หมด แต่ก็คิดว่าได้แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้ว
รายได้ตอนนี้เท่าไหร่ยังไงแล้วคะพี่พศณตอนนี้
แต่มี
รายได้นะตอนนี้ก็ประมาณ 15 ล้าน 16 ล้าน
กี่วัน
ก็ ตั้งแต่ถึงวันจันทร์น่ะ
อืม
พฤหัสถึงจันทร์ประมาณ 15-16 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นยอดที่เราพอใจไหมคะ
ก็โอเคไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนมันเพิ่งจะฉาย 5 วัน น้องจะให้ขาดทุนแล้วเหรอ
เออ
ไม่ขาดทุนนะ
บางคนเขาเหมือนว่าเขาคาดหวังกับหนังมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยกระแส
คือที่คาดหวังมากกว่านี้ เราต้องเอาดาราดังมาเล่นหรือเปล่า อันนี้เป็นดาราใหม่หมดนะ คนก็ไม่รู้จักนะ ไปดูแต่คนให้การต้อนรับเราก็โอเคแล้ว แค่ไหนเราก็โอเคแล้ว เพราะว่ามันมากกว่าที่เราคาดหวังไว้ครับผม
กระแสส่วนใหญ่ที่เราได้ยินมาเขาว่าไงบ้างครับ
เขาชอบหนังกันทุกคนนะ ส่วนใหญ่ในอินเทอร์เน็ต ในเน็ตต่างๆเนี่ยคนจะชอบหนัง แล้วก็ชอบว่าเป็นสามมิติที่พุ่งเข้าหน้าทุก 5 นาทีจริงๆ ไม่ได้โกหก คือพุ่งเข้าหน้าเลย อ๋อพวกผีพวกอะไรเนี่ยพุ่งเข้าหน้าเลยเป็นหนังที่ทุกคนชอบนะฮะ
ว่าจะรำแก้บนถ้าเกิดว่าหนังทะลุเป้าอะพี่
อ๋อคงไม่ได้รำแล้ว ฮะ ก็คือไม่ได้ตั้งเป้าเลยพูดตรงๆนะว่าไม่ได้ตั้งเป้าเลยเพราะกลัวได้วยซ้ำเพราะว่าเป็นเด็กใหม่หมด ใช่ไหมพอเด็กใหม่หมดเราก็กลัวว่าจะมีคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอให้การต้อนรับเป็นเด็กวัยรุ่นให้การต้อนรับ ทั่วประเทศเลยเพิ่มโรงเพิ่มรอบเป็นทั่วประเทศเราก็ดีใจก็ต้องขอขอบคุณไว้ตรงนี้ตรงณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเด็กที่มาเล่นเราก็เกิด ก็มีคนรู้จัก ฮะ
จะมีทำเป็นแบบภาค2ภาค3ภาค4ต่อไปไหมพี่
อ๋อคงไม่นะฮะก็คงจะทำอะไรที่มันสนุกสนุกวัยรุ่นวัยรุ่นตลาดวัยรุ่นมากกว่า
ก็อย่างที่พี่พศบอกแหละค่ะว่ามันเป็นหนังของวัยรุ่นแล้วก็นักแสดงในเรื่องนี้เป็นนักแสดงหน้าใหม่หมด ส่วนเรื่องของรายได้เนี่ยได้แค่นี้พี่พศเองเนี่ยก็พอใจเต็มที่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเนี่ยตามต่างจังหวัดเนี่ยทุกโรงเนี่ยมีการเพิ่มรอบเพิ่มรอบเพิ่มโรงด้วยนะคะเพื่อเข้าฉายสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็รายได้ที่กวาดอยู่ตอนนี้ต่างจังหวัดใน15
อืม
ล้านแล้วนะคะเพิ่งจะฉายไปแค่เขาเรียกว่าสัปดาห์เดียวเท่านั้นนะส่วนเรื่องเขาบอกว่าพอใจแค่ไหนพี่พศบอกว่าดีแล้วนะคะที่เขาคาดหวังว่ามันน่าจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะถามว่าจะรำแก้บนไหมเขาบอกว่าคงไม่ได้รำแล้วล่ะแล้วก็หัวเราะนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
จะมีภาคต่อไหมไม่ทำแน่นอนค่ะแล้วก็ถามว่าจะลองทำหนังซีเรียสดูบ้างไหมพี่พศบอกว่าหลายเรื่องแล้วแล้วก็ซีเรียสกับรายได้ด้วยนะคะถามว่าณตอนนี้พอใจกับรายได้ของหนังเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าพอใจแล้วเพราะว่าเป็นหนังที่นักแสดงใหม่หมดอย่างที่บอกไปแล้วคนก็ชมว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดของพจน์อานนท์ตั้งแต่ทำมาด้วยนั่นเองค่ะ
<laughs> อืม
ก็เรียกได้ว่าเอาใจช่วยเนาะสำหรับพี่พจน์ของเรานะคะเชื่อว่าใครที่ชอบแนวนะคะภาพยนตร์แบบพี่พจน์เนี่ยเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนเพราะเร็วๆนี้ก็อาจจะมีให้ดูกันอีกด้วยค่ะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงค่ะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
B1 ค่ะ
เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ B1 เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยนะคะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ